สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตคิวงานใหม่ล่าสุดของน้องแอ้มนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยน้องแอ้มจะไปงานนี้จะเป็นงานบักอื้อใหญ่ ที่อบต.นากระแซงอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ โดยคุณผู้ชมจะได้พบกับ 2 ศิลปินก็คือบิ๊กวันกันทลักษ์ และสาวน้อยมหัศจรรย์จากชาวนุมานนะครับน้องแอ้มชลธิชา โดยคุณผู้ชมจะเจอน้องแอ้มได้ในเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามผลงานนะครับ ของสองศิลปินนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ